สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลิปอิหยังบัดนี้ ว่าแล้วแม่เจ้า
เว้าจั่งใดเจ้าก็สิเป็นหยัง ไผเว้าก็ได้คือเก่านั่นแหละ
โอ้ย ฝากมาให้เจ้าเนาะพี่น้อง ยายลาวฝากเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณยายทาง
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ ยายลินดาเพิ่นฝากมาให้สาวการ์ตูน ฝากมาเฮ็ดหยังบาดนี้
ให้สาวการ์ตูนนำ
ฝากมาเฮ็ดหยังบาดนี้
ฝากมาให้เก็บไว้ค่าทำคลอดพี่น้อง
แต่ว่าลาวเป็นคนไทยเด้พี่น้อง ยาย แต่ลาวไปอยู่ฟินแลนด์ยาย
ยายเพิ่นเป็นคนไทย ก็ส่งมาเป็นเงินไทยให้
ให้แล้วเฮาก็ไปเอามาเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าก็บ่เหลือ 3,000 ดอก เพราะว่าค่าหักเขา
บ่ได้เต็ม
บ่ได้เต็ม ได้อยู่ 2,900
ก็โอนเข้าบัญชีคนอื่น ไปกด
2,900 กับ
10 บาท
10 บาทเนาะ เฮาก็สิเอาเต็มคือเก่า 3,000 คือเก่าเนาะ ก็ขอขอบใจยายลินเด้อ ลินดาเด้อ ปีใหม่แล้วก็ให้
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี หาเงินหาคำก็ให้โชคให้ลาภ ให้ร่ำให้รวย
สิ่งบ่ดีก็ขอให้หายไปนำปีเก่าให้เบิด ปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ยายฝากมาให้ 3,000 ก็ให้คืนไป 30,000 ล้านบาทเด้อยายเด้อ
30,000 ล้านไม่ได้บัดนี้
โอ้ย 30,000 3,000 ล้านบาทเนาะ
ให้กลับไปหลายๆๆๆเท่าน่ะ เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็นเนาะ ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นหนาวแฮงยายเอ้ย ตอนนี้ก็หนาวแฮงครับ
สิใส่ชุดมือ
สังเกตใส่เสื้อเนาะ หนาขนาดเนาะ เฮาก็มีหยังเว้านะยาย
บ่มีหยังเว้า
มีแต่คำอวยพรให้ยายอยู่ดี
หยังเฮาก็ตอบแทนบ่ได้ มีแต่คำอวยพรให้
พรให้ยายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ ให้ฮักลูกหลานตลอดนะ
คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา
จั่งใดบัด ไปเนาะ
ก็เว้าไป เป็นหยัง บอกเอฟซีทุกคน ปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงทุกๆคน
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนแล้วที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวไทย ก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันแหละเนาะ ถึงสิบ่มีหยังก็เบิ่งช่องบ่าว
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งช่อง มาติดตาม
มากดไลค์กดแชร์เนาะ ให้พ้นทุกข์พ้นโศกและปีเก่าก็ต้อนรับปีใหม่ก็ให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวย สู่คู่สู่คน
สิ่งบ่ดีก็ขอให้ไปนำปีเก่ามันหมดทุกๆคน เอฟซีทุกๆท่าน
ถ้าบ่มีเอฟซีทุกๆท่าน คือสิบ่มีบ่าวไทยมื้อนี้แหละ
คือสิบ่เห็นดอกเนาะ
คือบ่เห็นดอก คือสิบ่เห็นนั่งอยู่แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง
ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ว่าก้มหน้าเพิ่นว่า คือสิเห็นเนาะ
เอ้า เห็นเจ้าเว้าอยู่เนาะ ก็นั่งก้มเว้าไปนำกันว่า เป็นหยัง กันแน่
เบิ่ง หลังจากให้คลิปขอบคุณขอบบุญขอบบุญขอบคุณยาย เฮาก็จะมากินข้าวต่อเนาะ ข้าวผัดทะเลพี่น้อง
ผัดทะเลรวม
แซ่บๆ นำกันเด้อยายเด้อ ยายลินเด้อ แอคชั่น
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอ้า สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง โอเคค่ะ กันพี่น้องสองคน
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบนึงพี่น้อง กินข้าว
ล้างอยู่มือนะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวผัด
กับข้าวผัด
ข้าวผัดทะเลเนาะ
กะเพรา ผัดกะเพรา ข้าวผัด
บ้านนอก
จักยัง
บ้านนอกบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
บ่เคยเข้าเมืองจักเทื่ออีกแล้ว
ก็เลยบ่จักข้าวผัดหรือข้าวเผาทะเล
เผ็ดเนาะ ยังมีขึ้นเนาะ
30 บาทพี่น้อง หลายหรือบ่หลายพี่น้อง
บ่หลายดอก จานเดียวเนาะ
แต่ว่าได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่เนาะ นี่เนาะ นี่พี่น้อง กุ้งตัวนึง
หนาว บ่เฮ็ดแนวกิน บ่ได้ซื้อมากิน
แล้วการ์ตูน คือว่าบ่ค่อยกินกุ้งปานใดเนาะ
กินคือกัน
บ่ ยังบ่กินก็มาทางบ่าวภูไทเด้อ
ก็สิบ่กินย้อนตัวนี้นี่แหละ เผารัดแหละ
บ่
กำลังว่าสิตักอยู่ เผารัดก็เลยบ่กินหรอก
เอาให้ตัวนี้ มึง กุ้งนำมาทางนี้
เดี๋ยววางให้เนาะ
โอ้
แม่ว่าไม่เหนื่อย
หนาวมากเลยติ
อยากนะ
ว่าคนกินกุ้งแล้ว
คันปาก
มันแพ้นะ จะเป็นยัง
บ่แพ้ คันปากซื่อๆ นะ ถ้ากินบ่ได้พี่ พักอยู่เรื่อง
อ๋อ เปลี่ยนกัน
พอแล้ว
ข่อยลุกแล้วข่อยได้สองตัว น้ำมือก็เต็มอยู่จานแล้ว
เอากุ้งมันแพงกว่าปลาหมึกเลย
ทำกันแล้ว
เอ้า ขยะลุกอะ
เพิ่นแพงเลยเนาะ มักพริกอะ แพงกลัวเพิ่นเอาพริกให้กินนะพี่น้อง
เนาะ โทษ โทษ ยาลุกเนาะ แซ่บรู้ว่าแล้วกุ้ง
มันเนาะ กินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คราวเดียว
กินไวหลาย เบิดไว บ่อิ่ม เกี่ยวกันอยู่บ่
ยังเหลืออยู่ตอนหนึ่ง ปลาหมึก
ค่อยกินเฮิงๆ
พอแล้ว หมูปิ้งนี่ เหลือไว้แล้ว
ไผให้กิน เอาไปโลกมันไม่คือกัน
เป็นไง บ่ไหว
กินแต่ข้าวอ่างพี่น้องมื้อใดกะ กินอ่างก่อนตอนนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวการ์ตูนคลอดลูก สิบ่เห็นสาวการ์ตูนกินข้าวเอ้ย
โอ้ บ่กินข้าว
กินอยู่
ตายแล้วเนาะพี่น้อง
แต่สิบ่ได้มากินออกคลิป คือบ่หลายเดือน
ปีหนึ่ง
เป็นไงหมอ
มันข่อยคือนึกเบิดไวแท้วะ
กินโล
เนาะพี่น้อง
กินหลาย
แป๊บเดียวหมดแล้ว นั่นยังครึ่ง น้องนกแล้ว
กินแล้วแหละ
บ่ค่อยกินเนาะพี่น้อง บ่อิ่มครับ
คือบ่ขอข้าวหลายๆ บอกแม่ค้า บ่ต้องเน้นกับเด้อ เน้นข้าว
พอแล้ว ย่านสาวการ์ตูนบ่อิ่ม ยังสิกินอยู่
กินไปจักยามใด แลงแล้ว
ก
ดน้ำมากินนะ
กินแล้ว
เฮ้ย กดน้ำถึงจอก
มันเส้นบ่อนกินมา
บ่อนกินอยู่ เรื่องตัวเองก็บ่ได้ เพราะบ่อนกินน้ำ
เอาเนาะ เผ็ดแฮง
ก็กินละ
กินแล้ว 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 ค่อยกินก่อนกัน เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ปีใหม่แล้วก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านโชคดีร่ำรวยเด้อ สู่ผู้สู่คนและสู่หม่องสู่บ่อน ดูแลสุขภาพนำ อากาศหนาวๆ แบบนี้ บ่าวภูไทบ่ไหวแล้ว หนาวแล้วพี่น้อง ไปก่อน สำบายดี